สวัสดีและก็สบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุคน นี่นะ พอกับเอาเก่ง เลี้ยงควายเก่าแล้วพี่น้อง อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกคือเก่าละ ลอยน้ำกินหญ้าพี่น้อง กินหญ้ามาหลายแล้วเนาะเบิดมือละมันพอดไป กินหญ้ามาหลายแล้วก็เลย ลงเล่นน้ำเนาะพี่น้อง เลยบ่อยากกินกินหญ้าเลย โอ้ลอยมาทางไกลพี่น้องพูน ลอยมาแต่พูนพี่ พี่พี่พี่ จนฮอดพี่พี่น้อง ตามมาเรื่อย แต่ว่าบ่าวเก้งเบิ่งถ่ายให้เบิ่งเนาะ คือว่าอากาศร้อนเด้พี่น้องเอ้ยแดดเบิดมื้อละ นี่ก็แรงๆเนาะ เหยียบ กำลังสี่โมงเนาะพี่น้องสี่โมงแลง คือว่าแดดร้อนกินหญ้ามาเบิดมื้อแล้วก็ อยากเล่นน้ำแหน่จักหน่อย อืม เบิ่งเอาพี่น้อง เออโอ้ ปลาก็สิตามแล้วพี่น้องเอ้ยปลา นะบ่าวแคนขึ้นแล้วบ่าวแคน กำไร พรรษาขึ้นแล้ว อืม อากาศร้อนๆนี่เพิ่นมักอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยน้ำ เปียกขึ้นแล้ว นี่เจ้านาค คุณ ขึ้นมาเลยคุณ หมูเด้งหรือเปล่าเนี่ย หมูเด้งหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่คุณไม่ใช่หมูเด้ง หรือว่าหมูเด้งไม่ใช่หมูเด้งครับพี่น้อง น้องคูณมาจาก น้องแคน นี่เห็นตัวแบบ ล่างไอ้ยังก็ล่างต้มล่างยังออกแล้วก็เห็น ชัดเจนนะพี่น้อง ชัดเจนเลย หมูเด้งแคนไม่ใช่ นี่คุณหมูเด้งหมูเด้ง <laughs> คุณ ดู ลองดูคนคนเหมือนนิโกอ่ะ มันคนนิโกอ่ะ มันคนนิโกอ่ะ ไหนเจ้าขวัญไปไหนเจ้าขวัญนู่นนู่นนู่นพี่น้องโผล่ขึ้นมาแล้ว โอ้ โอ้สุดยอด ดูนะพี่น้อง บรรยากาศสี่โมงแรงนะพี่น้อง เล่นน้ำกันดีครับ คืออากาศร้อนเนาะพี่น้องก็เลยต้อง เล่นน้ำกันนิดหน่อยเนาะ เจ้าขวัญ มุดน้ำตั้งนานพี่น้อง มุดแต่หึงเลยยังบ่โผล่ก็ได้เลย จอมมุดน้ำเนาะนะพี่น้องพี่น้องเบิ่งเอา โอ้ ว่าสิโผล่บ่ กว่าสิโผล่ได้ โอ้ เบิ่งเอาพี่น้องสิไปโผล่อยู่ไสบุนี่ โอ้ขอบริมสระโอ้ โอ้สุดยอด จอมมุดน้ำเนาะเนี่ยเนาะ ปลาก็ใหญ่แท้ โอ้ ปลามุดน้ำ เอาคลิปนี้บ่าวเก้งก็ขออำลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องลงไป เดี๋ยวโอกาสหน้าจัง ให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมอีกเทื่อหนึ่ง ที่ชีวิตของ น้องควายอยู่สมุทรปราการนะพี่น้องควายนายนะฮะ นายไถมาจากโรงเชือดหรือว่าโรงฆ่าสัตว์ มาก็ ให้ลูกน้องเลี้ยง ได้หลายตัวแล้วพี่น้อง สวัสดีครับอำลาเลยครับเด้อ เครื่องบินกำลังมาพอดีพี่น้อง อืม โอกาสหน้า จังว่ากันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีและก็สบายดี พี่น้องเบิดสุขุสุคน เอฟ ซี ทั่วโลก สบายดีสวัสดีครับ